สวัสดียามสายค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่บ้านออนไลน์ by ฟ้าลดานะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ วันนี้บรรยากาศดีมากเลย ลมแรงแรง แล้วก็ คือมันอากาศดีค่ะทุกคน เดี๋ยวเรามา กินกาแฟกันดีกว่านะ ทุกคนคะ วัตถุดิบทุกอย่างที่อยู่ในคลิปนี้คือเป็นของฟรีหมดเลยนะ อย่างเช่นกล้วยนะคะ กล้วยน้ำว้าตัวนี้ก็เป็นน้องข้างบ้านที่ต้มแล้วแล้วก็มาให้เรา เหมือนจะรู้ว่าเราชอบกล้วยน้ำว้ามาก ชอบกินมาก สมัยเด็กๆนี่ ที่บ้านมันก็จะมีกล้วยเยอะใช่ไหมคะ สมัยก่อนมันก็ไม่ไม่ค่อยมีขนม ไม่ค่อยมี snack อะไรเนาะ เราก็จะต้มกล้วยนี่แหละกิน อร่อยดี เนี่ยค่ะ เขาต้มมากำลังดีเลยนะ เออไม่ไม่กำลังดีมันเละนิดนึงอะแต่ทีเนี้ยฟ้าน่ะเอาเข้า แช่ตู้เย็นไว้ มันก็เลยออกแข็งนิดนึงก็พอดีค่ะ เวลาที่เราปอกแล้วก็เอามาหั่นเป็นชิ้นๆแบบนี้นะคะ หั่นพอคำเนาะ ส่วนส้มตัวนี้ทุกคน ส้มนี่ก็ พี่ให้มาอีกเหมือนกัน ลูกสุดท้ายยังหวานอร่อยอยู่เลยค่ะ หั่นแบบนี้ก็จะกินสะดวกเนาะ นี่สีสวยงามมากเลย แล้วก็กาแฟจ้า กาแฟดำนะคะ อันนี้ก็ได้ฟรีมาอีกเหมือนกัน เพื่อนให้มาค่ะ เพื่อนให้สามีมา มันเป็นกาแฟผงทุกคนเป็นห่อใหญ่ๆเลยนะ แล้วเราก็เอามาแช่ในน้ำ น้ำขนาด ห้าร้อย ห้าร้อย มิลลิลิตร อ่า แช่ไว้ สิบ ชั่วโมง พอแช่เสร็จมันก็จะได้เป็น เอ่อ เนี่ย เป็นกาแฟดำอเมริกาโน่ค่ะ อร่อยมากเลย สรุปว่าทั้งคลิปมีของฟรีทั้งนั้นเลย แล้วก็กินอร่อยด้วย ใส่น้ำตาลไปสักนิดนึงนะคะ สีสวยมากเลย แล้วก็ อร่อยมากด้วย วันนี้อากาศเย็นค่ะทุกคน อากาศเย็น เย็นสบายมากเลยอะ่ะ ก่อนที่จะทำงานเนาะ ไม่ใช่สิ ทำงานแล้ว แล้วก็ ปกติเราจะต้มกาแฟกินเนาะ แต่วันนี้ลองกินอเมริกาโน่เย็นดู ก็ดีนะ กินกับกล้วยต้ม แล้วก็ส้ม อร่อยค่ะ ขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามารับชม เนาะ สำหรับวิดีโอนี้ ลาไปก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวค่อยเจอกันในคลิปต่อไป ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ